เปรี้ยวโฉบเฉี่ยวในสไตล์ของนางใครคือนางแบบ
CT 21
แนะนำตัวหน่อยสิครับ
สวัสดีจ้า น้องเอกเอริกา สาวเสียงดีจากอุดรธานีเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้CT21แนเด้อจ้า
ปกติเคยประกวดร้องเพลงไหมฮะ
ประกวดบ่อยค่ะ เป็นนักร้องสายประกวดเลยค่ะ
บ่อยเลย เป็นนักร้องสายประกวดอยู่แล้ว
ค่ะ แต่2 ปีให้หลังหนูเลิกประกวดไปเลย เพราะว่าหนูเลือกที่จะทำตามหัวใจคือแต่งหญิง แล้วก็เลิกร้องเพลง เพราะว่า ตามบริบทคือนักร้องชายต้องแต่งเป็นผู้ชายร้องเพลงผู้ชายอะไรแบบนี้ค่ะ
จากนี้ไปไม่ต้องห่วงผมเชื่อว่าหลายคนคงจะไม่มีกติกาแบบนี้นะฮะชักชวนเพื่อนฝูงพี่น้องของคุณและคนที่ชมรายการอยู่ให้มาโหวตให้คุณครับเชิญ
เป็นกำลังใจให้นักร้องสายฝ่ายหญิงสาวสดิ้งจากอุดรธานีน้องเอริกาคนนี้โหวตCT21เด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณCT21